ก็เป็นร้านชานะครับผมวันนี้ เจ๊มาสั่งชาอะไรไปครับ ชาหรือกาแฟครับ
อันนี้เป็นชาค่ะชาพม่า
โอ้ชาพม่า โอ้เดี๋ยวเราลองชิมกันนะครับผม
ลองเลยอ่ะบอลลองก่อนเลยเดี๋ยวัจับกินระวังหกนะ
อ๋อขอบคุณคร บ ได้ครับผม อันนี้เป็นชาเย็นนะครับผม จะใส่น้ำแข็งไม่มาก จะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวชิมดู มันเป็นแบบ หอมหอมเป็นชาอ่อนๆ หอมคล้ายๆกับชาแล้วก็คล้ายๆกับมะลิใช่ครับ
เหมือนชานมไข่มุกไหม ชานมไข่มุกกลิ่นมะลิ
ใช่เออใช่ใช่แต่เขาจะใส่น้ำแข็งไม่เยอะนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
จะไม่ค่อยเข้มข้นเหมือนชาบ้านเราแต่ว่าหอม
ใช่ หอมหอม
หอมอ่อนๆเหมือนมะลินะครับ
ทั้งหมด
นี่นะครับผมก็คือบรรยากาศนะครับผมในร้านชาก็จะมีชา มีซาลาเปาขนมจีบขายนะครับผมแล้วก็จะเป็นอาหารพวก ทานกับข้าวเหนียวนะครับผมไม่ว่าจะเป็น หมูหยอง ปลาเส้นปลาสวรรค์กุ้งเสียบกุ้ง แห้งอะไรอย่างนี้นะครับผมอาหารนี้ก็คือเป็นอาหารทางพม่านะครับ ไก่ ที่นี่ก็คือดูได้อาหารก็เหมือนจะแบบ น่าจะมันๆน้ำมันนะครับ แล้วก็เป็นแบบ กะทิ หรือว่าน้ำมันเอ่ยน่าจะเป็นทั้งกะทิน่าจะเป็นทั้งน้ำมันนะครับผมส่วนใหญ่นี่คือแบบ มันๆอ่ะเหมือนแกงมัสมั่นเหมือนอะไรประมาณนั้นนะทำนองนั้นนะครับ ขนมก็จะคล้ายๆ ขนมประเทศไทยนะผมพวกผลไม้กวนถั่วตรงถั่วตัดนะครับ นี่เลย อันนี้ก็เป็นพวกงาตัดนะครับ อันนี้ก็ถั่วตัด เดี๋ยวเราจะซื้อถั่วตัดไปกินนะครับ ผมเอาไปกินบนรถ 2,000 จาร์ด อันนี้ราคา 2,000 จาร์ดประมาณ 20 บาทบ้านเรานะครับ ซื้อของที่ประเทศพม่านะครับผมก็จะใช้เงินจาร์ดนะครับผมเป็นสกุลเงินของพม่านะครับผมนี่ผมก็ได้ถั่วตัดมา1ห่อนะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องไปชิมกันนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ